ค่ะ ผักชายาเราเก็บมานะคะป้าแว่นก็จะ ใบแก่ๆใบใหญ่ๆอย่างนี้ป้าแว่นจะไม่ใช้ค่ะ จะใช้รุ่นแบบนี้รุ่นนี้ได้อยู่ค่ะจากนั้นมันจะเหนียวไป เด็ดเหมือนกันเลยค่ะใช้ติดคล้ายๆผักบุ้งตัวนี้แก่ไปนะคะตัวก้านมันก็จะลอกเหมือนกันกับตัวคะน้าเลยค่ะแต่ถ้าตัวไหนที่มันแก่ไอ้ตัวนี้มันแก่แล้วป้าแว่นก็ไม่เอา จะเอาแบบที่มันอ่อนอย่างเงี้ยเด็ดอย่างเงี้ยทานได้เลยตัวนี้หวานมากค่ะ
ค่ะ อันดับแรกในการทำราดหน้านะคะป้าแว่นก็จะมา ผัดเส้นก่อน เส้นตัวนี้ป้าแว่นทำเองนะคะ วันหลังจะถ่ายให้ดูนะคะว่าทำแบบไหน ก็ใส่น้ำมันลงนะคะ ถ้าคนชอบเส้นกรอบๆก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อย แล้วก็ เอาให้น้ำมันร้อนจัดค่อยเอาเส้นลง แต่ป้าแว่นไม่ชอบกรอบนะคะ ชอบนิ่มๆ ป้าแว่นจะใส่ไข่ด้วยนี้นั้น น้ำมันไม่ร้อนป้าแว่นก็ใส่ไข่เลยนะคะ เมื่อใส่ไข่ไปแล้วก็ยี ค่ะป้าแว่นก็เอาเส้นลงไปผัดเลยค่ะ เพราะว่าป้าแว่นไม่ชอบเส้น กรอบๆแข็งๆนะชอบเส้นนิ่มๆ ป้าแว่นก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เพื่อให้เส้นเขามีรสชาติ แต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำเราจะต้องปรุง ให้เขาหอมด้วยค่ะ พอผัดไปสักแป๊บนึงคือเส้นมันสุกอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่เราจะมาคลุกกับไข่นะคะป้าแว่นก็จะ ผัดแค่นี้ พอให้เส้นเขา สลดนะคะ พอให้เส้นเขานิ่ม แล้วป้าแว่นก็จะเอามาใส่จานรอไว้ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อจะทำการผัด สูตรของป้าแว่น หมูป้าแว่นเป็นหมูสไลด์หมักนะคะ มันจะ ไม่ต้องผัดนาน ป้าแว่นก็เลยจะเอาหมูใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้ป้าแว่นก็จะผัดตัว แครอทค่ะ เพราะว่าแครอทก็จะสุกยากกับก้าน ตัวนี้คือผักชายานะคะ คุณสมบัติของประโยชน์ของชายามีเยอะค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้การหมุนเวียนของเลือดดี นะคะทำให้ เลือดหมุนเวียนดี คนเป็นเบาหวานก็ช่วยได้ดีค่ะ แต่ว่าป้าแว่นจะผัดทีหลังนะคะ ตอนนี้เราต้องรีไฟอ่อนลงนิดนึง เพราะว่ามันจะแรงเกินไป ใส่เห็ดกับ นี้เลยนะคะ ตัวน้ำซุปป้าแว่นจะผัดแป๊บเดียวนะคะ ไม่นาน ตัวน้ำซุปป้าแว่นก็จะทำไปแล้วนะคะ ตัวนี้คือน้ำซุปนะคะ ค่ะน้ำซุปป้าแว่นจะต้องจะอุ่นคอยพร้อมกันเลยค่ะให้มันเดือดมันจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ เราก็จะผัดอย่างนี้ พอผัดพอจนสลบแล้วนะคะสลบ พอผักมันสลดแล้วป้าแว่นก็จะใส่หมูเลยค่ะ หมูของป้าแว่นเป็นหมูสไลด์นะคะ ที่ป้าแว่นหมักไว้แล้ว ใส่หมูนะคะ หมูป้าแว่นจะใช้ส่วน เนื้อบ่าค่ะเขาเรียกเนื้อบ่า ป้าแว่นไม่แน่ใจว่ามันตรงส่วนไหนนะ แต่ที่นี่เขาชอบใช้ส่วนนี้นะคะ มันจะนุ่ม พอเราผัดได้สลดนี้แล้วน้ำซุป ก็จะเป็นเหมือนที่ป้าแว่นบอกป้าแว่นจะมีน้ำสต๊อกนะคะในตัวนั้นก็จะปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจะมี ความเค็มความ หอมความนัวไว้แล้วแต่ทีนี้น้ำราดหน้าโดยปกติจะออกรสหวานนิดนึงนะคะ ป้าแว่นก็จะเพิ่ม ตัวน้ำตาลนะคะลงไปสักหน่อย ความหวานก็แล้วแต่ชอบนะคะ ในน้ำซุปของป้าแว่นก็จะใส่รากผักชีพริกไทยปรุงรสมาแล้วค่ะพอ ใส่ซอสใส่เกลือใส่อะไรให้มันมีรสชาติพอสลดตัวนี้ก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไป หมูสุกเร็วค่ะ ไม่ควรจะให้หมูอยู่นานนะคะมันจะทำให้หมูแข็ง แล้วก็คนแป้งลงไปเลยนะคะ แป้งเราก็กะดูว่าเราคนแล้วเราจะเอาจะข้นหรือจะหนืดแค่ไหนเราก็ดูเอานะคะ ได้เลยตอนนั้น รอบสุดท้ายป้าแว่นก็จะเอาเต้าเจี้ยวใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้มีความหอมของเต้าเจี้ยวแต่ต้องไม่เยอะนะคะ เพราะว่า น้ำเราปรุงเยอะแล้วปรุงไว้แล้ว มีรสชาติความอร่อย ที่เราพอใจเลย
ค่ะสุดท้ายนี่ก็คือหน้าตาของราดหน้าที่ป้าแว่นทำนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะพอดีคลิปสุดท้ายมันเสียหายไปค่ะเลยจำเป็นต้องทำแบบนี้ สุดท้ายป้าแว่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าแว่นด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดี